นะ อ่ะ อันนี้คือกลุ่มยากินเนาะ ยากินจะมีสองชั้น คือชั้นนี้แล้วก็ชั้นนี้สองอัน เออ อันเดียวกันเนาะ อันนี้ antiviral antifungal คือต้านไวรัสต้านเชื้อราเนาะ สิ่งที่ใช้บ่อยจะเป็นไอทราโคนาโซลตัวนี้นะคะ เป็นยากำจัดเชื้อราเชื้อยีสต์เวลาที่เราเขียนตรงหมายเหตุเราจะเขียนว่ารักษาเชื้อรา รักษาเชื้อยีสต์เนาะ ไอทราโคนาโซล อันนี้เหมือนกันแค่คนละยี่ห้อเฉยๆ ตัวยาตัวเดียวกัน ไอทราโคนาโซล100 มิลลิกรัม แอนตี้ไวรัสส่วนมากใช้ด็อกซี่ ด็อกซี่เนาะ รักษาพยาธิในเม็ดเลือดเนาะ มันจะมีด็อกซี่อันนี้ อันเดียวกันกับด็อกซี่อันนี้ก็อันเดียวกันเหมือนกัน เวลาใช้ให้ใช้อันนี้ ด็อกซี่ไซคลิน รักษาพยาธิในเม็ดเลือด หรือเราเขียนว่าลดการติดเชื้อก็ได้จำได้ปะล่ะ
ก็ใช้อันนี้
ตัวนี้ อันนี้ให้ดูแค่เชื้อราก็พอ ไอท่าแล้วก็มีอันนี้เมโทรนิดาโซล อันนี้คือลดการติดเชื้อในทางเดินอาหาร
เดินอาหาร
อันนี้น่าจะรู้จักเซฟ250เนาะลดการติดเชื้อ เซฟ500
คนละโดส
คนละความเข้มข้นอ่ะ antibiotic เนาะก็คือลดการติดเชื้อ ต่อไป anti-inflam ก็คือลดการอักเสบเนาะ แล้วก็แอนตี้ฮิสตามีนก็คือ
การแพ้
เออลดแพ้ มีหลายอย่างมาก มาที่ลดการอักเสบก่อน จะมีอ่ะในหมาที่ใช้บ่อยๆก่อนละกันไลมาดิวไลมาดิวตัวยาคือคาโป
คาร์โปเฟน
เออ คาร์โปเฟน 75 มิลลิกรัม อันนี้ 25 มิลลิกรัมเนาะลดการอักเสบ แล้วก็อันนี้ก็ลดการอักเสบเหมือนกันโรฟิดีน ลดปวดอักเสบลดไข้ได้ด้วยนะโรฟิดีน อันนี้ 60 มิลลิกรัม แล้วก็จะมี6มิลลิกรัมด้วย
อืม
ลดการอักเสบนะ ลดปวดอักเสบเวลาเขียนซองยา ลดปวดและอักเสบ แต่ถ้าเกิดแมวมาด้วยอาการเป็นไข้อะให้เขียนว่าลดไข้ ไม่ต้องเขียนว่าลดปวดและอักเสบ
โอเค
อันนี้ลดปวดปลายประสาท กาบาเพนติน
กาบาเพนติน
ไปออนซีเอลลดปวดอักเสบเหมือนกัน
มันคืออันเดียวกับอะไรนะ โลเบน
ใช่โรเบน
ลา
นี่โรเบนคอกซิบโรเบนมีสองความเข้มข้นนะคะ อันนี้ 6 มิลลิกรัมเนาะ แล้วก็อันนี้
10
กี่มิลลิกรัมลูก
30เอ้ย
20 มิลลิกรัมนะ
แถม
เออ20 มิลลิกรัมสองความเข้มข้นการอักเสบแล้วก็มีเลปโตสเลปโตสลดบวม มาเขียนให้เขียนว่าลดบวม
บวม
เลปโตส30เหมือนกัน ต่อไป
แพ้แล้วหน้ามันบวมใช่ไหม
ใช่คอเฟอันนี้แก้แพ้ อันนี้ ซิติซีนแก้แพ้เหมือนกัน
แก้เสียจริง
อันนี้ไฮดรอกซาซินแก้แพ้ลดคัน
ไฮดรอกซาซิน
แก้แพ้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นไฮดรอกซาซิน 10 มิลลิกรัม
อืม
มันจะมีอันนึง อันนี้ไฮดรอกซาซินเหมือนกัน 25 มิลลิกรัม
25 มิลลิกรัม
นี่ อันนี้คือเพลสมันอันนี้ไม่ได้มีฉลากเนาะ เขียนไว้เฉยเพนิโซโลนลดการอักเสบ
เพชร
ลดการอักเสบ หมด อันนี้ก็ทันซามินห้ามเลือดเป็นแบบเม็ด
อืม
หมด ต่อไป GI tract urinary tract เนาะ ก็คือทางเดินอาหารแล้วก็ทางเดินปัสสาวะ เอาแบบที่ใช้บ่อยๆเลยเนาะ จะมีอันนี้เออร์โซลิน เออร์โซลินเอาไว้
ลิน
ละลายนิ่วในถุงน้ำดี เวลาเขียนก็คือรักษาถุงน้ำดี
รักษาถุงน้ำดี
เนาะ เออร์โซลิน อันนี้โลวาติเนก ใช้ขยายทางเดินปัสสาวะ เวลาหมายเหตุก็ขยายท่อทางเดินปัสสาวะ
และท่อทางเดินปัสสาวะ
โลวาติเนกเนาะ ก็อันนี้ซูคราเฟต ลดกรด
อืม
ตัวยามันคือ ซูคราเฟตไหนวะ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  นี่ซูคราเฟต
อืม
1 กรัม
ลด
มีอันนี้คือ โปรไบโอติก
อืม
เอาไว้รักษาสมดุลในทางเดินอาหาร มีผงถ่านด้วย
อ๋อ
อืม
charcoal
อ่ะเหมือนคนเลยใช่ไหม
เหมือนของคนเลย
ใช่เหมือนคน
ก็ใช้ด้วยกันได้
อ๋อ
ใช้ด้วยกันได้ ต่อไป cardio กับ respiratory เนาะ ก็คือหัวใจแล้วก็ทางเดินหายใจ ที่ใช้บ่อยๆ จะมีอันนี้ทางเดินหายใจก่อน บรอมเฮกซีน ก็ละลายเสมหะลดน้ำมูก นี่เป็นแบบเม็ดเนาะ มีแบบหยดน้ำด้วย แล้วก็ไดเมน อันนี้น่าจะรู้จักกัน ยาแก้เมารถ
อืม
แล้วก็อันนี้ที่ใช้บ่อยๆ อันนี้คือรักษา ลดความดันร่างกาย แอมโลไดปีน เนาะ ความดันร่างกาย ที่มีแค่นี้แหละ supplement ก็พวกกลุ่มยาบำรุงต่างๆ อันนี้ ซีเพจก็มีหลายวิตามิน อันนี้คือวิตามินรวม
อืม
ให้ อันนี้วิตามิน B B รวมก็บำรุง
อ๋อ
ประสาทเนาะ บำรุงสมอง ก็อันนี้ลูทีน บำรุงสายตา
อืม
แล้วก็จะมีบำรุงตับ ซามาริน มี2ความเข้มข้น
อืม
อันนี้คืออีกยี่ห้อหนึ่งเนาะ ซามาริน 70 มิลลิกรัมกับ 140 มิลลิกรัม อีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นเฮปาโตแทบ บำรุงตับเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็จะมีรีโนเวท บำรุงไต นี่
นี่เด็ก
บำรุงไต รีโนเวท บำรุงไตนะ เดี๋ยวค่อยมา ตู้นี้ อ่ะ อันนี้ก่อน FBC บำรุงเลือด
FBC บำรุงเลือด
แล้วก็อันนี้พวกยาน้ำไซรัปที่ใช้บ่อยๆจะมี Perfect 125 กับ 250 ก็คือเซฟ มันคือเซฟ
อ๋อ
เซฟเหมือนยาเม็ดข้างบนลดการติด
อ๋อ
อ๋อ
เชื้อเนาะ ก็อันนี้วิธีใช้ก็คือใช่
มันคือยาน้ำเหรอ
มันเป็นผงมาเนาะ มันจะมีขีดตรงนี้
อ๋อ
ให้เขาเติมน้ำต้มสุกกับน้ำกินถึงนี่เนาะ แล้วก็ขยับขยับให้เข้ากันแล้วป้อน
อ๋อ
เนาะ แล้วก็ยาถ้าเกิดป้อนเสร็จแล้วให้แช่ตู้เย็น แล้วพอจะเอามาป้อนอีกทีให้เอาออกมาข้างนอกตู้เย็นก่อนให้หายเย็นแล้วค่อยป้อน นะคะ ใช้บ่อยๆแล้วก็มี
คนข้างในทำไมจมูกแห้งล่ะ
ซาฟาบอม บอมโซเหมือนเมื่อกี้เลย
อืม
เอาไว้ละลายเสมหะ แก้ไอ แล้วก็จะมีอะม็อกซี่ค่ะ มาตัวนี้
เหยียบมานี่
มาค่ะ จะชี้แจงทีละอันนะคะ อ่ะตรงนี้ก่อน
คลังยาอยู่นี่แล้ว
อันนี้คืออะม็อกซี่ค่ะ 62.5 มิลลิกรัม คือยาลดการติดเชื้อ อันนี้เป็นแบบน้ำ 62.5 เนาะอะม็อกซี่ค่ะ แล้วก็มีนี้เหมือนกันอะม็อกซี่ค่ะเหมือนกัน 228
อืม
เหมือนกัน ตัวยาเดียวกันแค่คนละความเข้มข้น อันนี้ก็อันเดียวกันนะ แต่ว่าแค่คนละยี่ห้อเฉยๆมอคาเวต
ก็คือม็อกซี่คาร์บเลย
ใช่อะม็อกซี่ค่ะ 62.5 เหมือนกัน อันนี้ก็ม็อกซี่ค่ะเหมือนกัน แต่เป็นแบบเม็ด จะมีอันนี้ 62.5 มิลลิกรัม เหมือนกับยาน้ำเมื่อกี้เนาะ
อืม
มี 62.5
เอาแต่นี้เป็นเม็ด
ใช่ นี่เป็นเม็ด ลดการติดเชื้อนะ ตัวนี้ลดการติดเชื้อ 62.5 แล้วก็มี 125 แล้วก็ 250
อะไร เบอร์ลิน
อันนี้ 250
อืม
แล้วก็อันนี้ 125อะม็อกซี่ค่ะ
อ๋อ
นะจ๊ะ ค่อยดูไป
คนนี้เขาต้องการอะไรฮะหูชมพูชมพูทำยังไงให้หมาหูชมพู
เหม็นยีดมาก เบอร์ลิ้นดิน
จริงเหรอ
ได้กลิ่นไหมล่ะ กลิ่นยีดดิ ที่ได้กลิ่นตอนนี้
ไม่ได้กลิ่น แล้วคนข้างหลังต้องการอะไร
อันนี้ มาโนซิล อันเนี้ยลดการอาเจียน ยาน้ำ
อืม
ลดการอาเจียนเนาะ กินก่อนอาหาร
ก่อนอาหารอ๋อใช่ ทะลุอาเจียน
อันนี้ เมโทรนิดาโซน แบบน้ำ ลดการติดเชื้อในทางเดินอาหาร อันนี้เป็นแบบน้ำ
อืม
ก็อันนี้เซติซินแก้แพ้ หมด ไปแล้ว แล้วก็อะลูท็อก อันนี้จะใช้รักษาควบคู่กับโรคไตเนาะ กินกับรีโนเวทนี่แหละ มักจะใช้ในแมวหมาที่เป็นโรคไต เอาไว้ดักจับฟอสเฟต เวลาเขียน
ดักจับฟอสเฟต
ดักจับฟอสเฟต
ดักจับฟอสเฟต ก็จะมีเบทิล จึ๊บ ที่ใช้บ่อยๆนะ อันนี้แบบที่ใช้บ่อยเลยนะ เบทิล ตัวยามันคือเอโลฟอกซาซิน
อันนี้ก็เป็น
ชื่อการค้ามันคือเบทิล
เบที่
แล้วก็ติดเชื้อ
ในการติดเชื้อ
ก็อันนี้ก็จะมี 15 มิลลิกรัมเนาะ 50 มิลลิกรัม แล้วก็ 150 มิลลิกรัม อันนี้คนละยี่ห้อ แต่ว่ามันคืออันเดียวกัน
แล้วการติดเชื้อ
ก็สี่
ไม่ข้าว
โอเค
โอเค
แล้วก็อันนี้เฮปาแลกแลคตูโลสเอาไว้แก้ท้องผูก จะมีอันนึงที่กินด้วยกันก็คือ liquid paraffin ใช้แก้ท้องผูกเหมือนกัน ให้ดูว่าอยู่ตรงนี้ อันนี้ยาถ่ายพยาธิแบบน้ำ
อืม น้ำ
เนาะ
ไป
เราถ้าเกิดในแบบน้ำเราจะถ่ายให้ฟรี
โอ้
ถ่ายในแมวเด็กหมาเด็กให้ฟรี ถ้าแมวเด็กหมาเด็กเราจะถ่ายให้ฟรี ถ้าแมวโตหมาโตเราจะเปลี่ยนเป็นยาเม็ด
อืม
อันนี้ก็เซตที่เราฉีดเข้าเส้นเลือดอะลูก ตอนเราผ่าตัดอะโรคการติดเชื้อเนาะ
โอ้
อันนี้ก็โพรโฟฟอลสต็อกมาอยู่ที่นี่ โพรโฟฟอลเนาะ
โอเค
ซานาซีน อันนี้ทาโคลิมุสยาหยอดตา จริงๆไม่ได้อยู่ข้างบน ใครเอาลงมาข้างล่างไม่รู้ แล้วก็กลูโคส อันนี้ก็กลูโคส
คือ
ถ้าเปิดแล้วต้องเข้าตู้เย็นนะ
อืม
หอด แค่นี้แหละ
ให้กำลังใจ
ก็มาเปิด